อนๆกำลังเตรียมสอบ TOEIC แล้วอยากได้คะแนน เก้าร้อย up นะคะ ห้ามเลื่อนผ่านคลิปนี้นะคะ ยาโฮ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Midnight Melody อีกครั้งค่ะ ไอติมค่ะ ถ้าเพื่อนๆกำลังเตรียมสอบ TOEIC แล้วอยากได้คะแนน เก้าร้อย up นะคะ ห้ามเลื่อนผ่านคลิปนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ติมก็จะมาแชร์เทคนิคให้ทำคะแนน TOEIC ได้ เก้าร้อย บวกบวกอย่างมีประสิทธิภาพกันค่ะ ดูจบคะแนนเพิ่มขึ้นแน่นอน ถ้าอยากได้คะแนนดีนะคะ ก็ต้องฝึกทำโจทย์บ่อยๆ ค่ะ หรือที่เขาเรียกว่า practice makes perfect นะคะ เราจะได้รู้ว่าเราเก่งตรงไหนเราอ่อนตรงไหนนะคะ แล้วเราจะได้พัฒนาจุดที่เราพลาดเนี่ยให้มันสมบูรณ์มากขึ้นได้เรื่อยๆ ค่ะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าไปทำ TOEIC Practice Test ชุดที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ก็สามารถกดเข้าไปทำตรงนี้ได้เลยนะคะ ติมทำเป็น playlist เพราะมีเอกสารให้ดาวน์โหลดครบเลย จัดเป็นระเบียบเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถทบทวนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ พร้อมเฉลยละเอียดมาก และตอนนี้ทางช่องของเราก็มีเพจ Facebook แล้วนะคะ ชื่อว่าเพจ ติว Eng by Midnight ค่ะ ก็จะเป็นเพจที่เสิร์ฟความรู้เกี่ยวกับ English in Daily Life และการเตรียมสอบ TOEIC การเตรียมสอบ ที แคส ค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติมด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัด TOEIC Part ห้า Incomplete Sentences และ TOEIC Part หก Text Completion กันเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเพื่อนๆดาวน์โหลดเอกสารด้านล่างนะคะ แล้วเราไปติวกันเลย Let's get started. วันนี้นะคะเรามาดู part ที่ ห้า Incomplete Sentences กันเลยค่ะ ข้อที่ หนึ่ง ค่ะ เขาบอกว่า table reservations for dot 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 greater than ten must be made at least one day in advance. เรามาดูคำศัพท์กันนะคะ คำว่า in advance นะคะ ก็เป็น adjective แปลว่าก่อนล่วงหน้า ก็เวลาจดคำศัพท์นะคะ ก็อย่าลืมที่จะจด part of speech ควบคู่ไปกับความหมายด้วยนะคะ จะได้เอาไปใช้ได้ถูกต้องเนาะ ข้อนี้นะคะก็จะหมายความว่าการจองโต๊ะสำหรับจุดๆๆมากกว่า สิบ คนเนี่ยต้องทำการจองล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่ง วันนั่นเองนะคะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีอะไรมากกว่า สิบ คนนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ เกี่ยวกับการจองโต๊ะที่ร้านอาหารเนาะ เมื่อเรามาดูที่ choice นะคะ ก็จะเห็นว่าข้อนี้เนี่ยเป็นการวัด vocab หมดเลยนะคะ ทุกข้อเนี่ยเป็นคำนามหมดเลยเนาะ แต่ว่าความหมายต่างกันนะคะ เรามาดูกันเลยว่าข้อไหนตรงกับบริบทข้อนี้มากที่สุดค่ะ ข้อแรกค่ะ plates นะคะ อันนี้ก็จานเนาะ สองค่ะ meals อันนี้ก็คือมื้ออาหารนะคะ sizes อันนี้ก็คือขนาดนะคะ แล้วก็ parties นะคะ อันนี้ก็หมายถึงกลุ่มคน กลุ่มลูกค้านะคะ ถ้าใช้กับบริบทร้านอาหารเนาะ อ่ะก็นอกจากจะหมายถึงจัดปาร์ตี้แล้วเนี่ย ปาร์ตี้เนี่ยก็ยังใช้ในความหมายที่ว่ากลุ่มคน กลุ่มลูกค้าได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในบริบทนี้นะคะ ก็จองโต๊ะนะคะ table reservation นะคะ for จุดจุดจุด greater than ten อ่ะตรงนี้ก็จะเป็น prepositional phrase นะคะ ติมจะย่อว่า preface แล้วกันเนาะหรือว่าบุพบทวลีนั่นเองนะคะ ก็เป็นส่วนขยายใช่ไหมคะว่า table reservation อะไรนะคะอ่ะก็ table reservation สำหรับมากกว่า สิบ คนนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนหลักของประโยคเนาะประธานนะคะ table reservations must be made อันนี้ก็เป็น verb ของประโยคนะคะ ก็ถ้าเราวิเคราะห์โครงสร้างประโยคหา subject หา verb เจอเนี่ย มันก็จะมองโครงสร้างประโยคแบบได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะว่า เอ๊ะ มันขาดอะไรไปตอนนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะเห็นว่าข้อนี้เนี่ยแน่นอนค่ะ การจองโต๊ะที่มันมีจำนวนคนมากกว่า สิบ คนใช่ไหมคะ ก็จะต้องจองล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่ง วันนะคะ เพราะฉะนั้นเหมาะกับข้อนี้ที่สุดนะคะ ก็ควรจะตอบเป็น for parties greater than ten นั่นเองนะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะก็หลัง for ใช่ไหมคะ หลัง preposition นะคะ ก็จะตามมาด้วยคำนามนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าข้อนี้เนี่ย choice มันก็เป็นคำนามหมดเลยนะคะ มาดูคำศัพท์กันนิดนึงค่ะ Large parties require advance booking อ่าก็ถ้ามาเป็นกลุ่มใหญ่นะคะ ก็จะต้องจองล่วงหน้าด้วยนะคะ อย่างเช่นเวลาเราไปร้านอาหารหรือไปแบบห้องประชุมอะไรอย่างนี้เนาะก็มาเยอะๆก็ต้องจองล่วงหน้าเนาะเขาจะได้จัดเตรียมให้เราได้พร้อมได้นะคะ ข้อที่ สอง ค่ะ เขาบอกว่า dot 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 of the new Durham train station will begin in late September ก็คำว่า late นะคะ ในที่นี้เนี่ยใช้กับเดือนเนาะก็จะหมายความว่าเป็นปลายเดือนหรือว่าเป็นตอนท้ายเดือนแล้วนะคะ ซึ่ง late September นะคะ ก็จะตรงข้ามกับ early September นั่นเองเนาะที่แปลว่าต้นเดือนนะคะ late ก็เป็น adjective นะคะ ที่ขยายคำนามคำว่า September นะคะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าจุดจุดจุดนะคะ ของ New Durham Train Station เนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มต้นในช่วงปลายเดือนกันยายนนะคะอ่าก็แสดงว่าตอนนี้นะคะเราต้องการประธานใช่ไหมคะ แล้วก็ of the new Durham train station เนี่ยก็เป็น prepositional phrase เนาะหรือว่าบุพบทวลีนั่นเองนะคะ ติมจะย่อด้วย preface แล้วกันเนาะซึ่งก็มาขยาย subject ตรงนี้นั่นเองนะคะ ก็เวลาเราเจอ preface เนี่ยมันเป็นส่วนขยายนะ ก็ใส่วงเล็บสามเหลี่ยมปิดไว้เลยนะคะ จะได้รู้ว่ามันไม่ใช่ส่วนหลักเนาะ มันเป็นแค่ส่วนขยายเฉยๆนะคะ แล้วก็ will begin อ่ะตรงนี้ก็เป็น verb นะคะ ส่วนหลักของประโยคก็ subject verb เนาะ หาให้เจอนะคะ ก็ถ้ามองโครงสร้างประโยคออกแบบนี้เนี่ย ก็จะง่ายละว่า เออ ช่วงที่มันหายไปเนี่ย ช่องที่มันหายไปเนี่ย เราควรจะใช้อะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรากวาดตาดูที่ choice ค่ะ ก็จะเห็นว่ามันลงท้ายด้วย tion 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 หมดเลยนะคะ อ่า ซึ่งก็เป็นคำนามนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็วัด vocab อีกแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าพวก tion ๆใช่ไหมคะ พวกนี้ก็จะเป็น suffix เนาะที่เป็น noun suffix นั่นเองนะคะ หรือว่าคำเสริมท้ายที่เติมเข้าไปแล้วก็ทำให้เป็นคำนามนะคะ มาดูที่คำแรกค่ะ association นะคะ อันนี้ก็สมาคมหรือว่าความเชื่อมโยงนะคะ สมาคมหรือว่าความเชื่อมโยงนะคะ อันที่สองค่ะ construction ค่ะ อันนี้ก็คือการก่อสร้าง violation นะคะ อันนี้ก็คือการละเมิดหรือว่าการฝ่าฝืน และ comprehension นะคะ ก็คือความเข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับสถานีรถไฟใหม่ใช่ไหมคะ เราก็ควรจะเลือกข้อที่เหมาะสมที่สุดนะคะ ก็น่าจะเป็น construction of the new Durham train station will begin in late September นั่นเองค่ะ ข้อนี้นะคะก็เป็น choice เป็นคำนามหมดเลยนะคะ เรามาแตกคำศัพท์ที่เป็น verb กันค่ะ association นะคะ ก็กลายเป็น associate นั่นเองค่ะ เชื่อมโยงนะคะ construction นะคะ ก็กลายเป็น construct นะคะ หรือว่าก่อสร้าง แล้วก็ violation ค่ะ ก็จะกลายเป็น violate นะคะ ละเมิดฝ่าฝืนนั่นเองเนาะ อ่า ซึ่ง violation เนี่ยก็จะใช้กับอย่างเช่น violation a law ฝ่าฝืนกฎหมายอะไรแบบนี้เนาะ ก็จะเป็นคำที่ใช้คู่กันนะคะ แล้วก็ comprehension นะคะ ก็กลายเป็น comprehend นะคะ ที่แปลว่าเข้าใจนั่นเอง ต่อมาค่ะ ข้อที่สามนะคะ เขาบอกว่า assistant managers are largely responsible for the day-to-day operations in dot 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 departments อ่า assistant managers นะคะ อันนี้ก็คือผู้ช่วยผู้จัดการนะ ติมก็จะย่อด้วยผจกแล้วกันผู้จัดการแล้วกันนะคะ largely นะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยเป็น adverb เนาะที่แปลว่าเป็นหลักนะคะ หรือว่าส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ day to day ค่ะ ตัวนี้เป็น adjective นะคะ ก็คือรายวันเนาะ day to day operations ก็คือการทำงาน การดำเนินงาน การปฏิบัติงานรายวันนะคะ แล้วก็ departments อันนี้ก็คือแผนกนั่นเองค่ะ แล้วก็คำว่า be responsible for นะคะ be responsible for นะคะ อ่า ก็จะตามมาด้วยคำนามนั่นเองเนาะ ว่ารับผิดชอบในเรื่องอะไรนะคะ I am responsible for the presentation ฉันรับผิดชอบในเรื่องของการนำเสนออย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะเห็นว่าข้อนี้นะคะ ผู้ช่วยผู้จัดการเนี่ยมีหน้าที่หลักในเรื่องของการดำเนินการประจำวัน การปฏิบัติการประจำวันนะคะ ในแผนกของพวกเขา เมื่อเรากวาดตาดูที่ choice นะคะ ในข้อนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นเรื่องของ pronoun เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้อะไรดีนะคะ เรามาวิเคราะห์ที่โจทย์กันเลย ก็จะเห็นว่าในที่นี้เนี่ยเราต้องการ adjective อ่ามาขยายคำนามนะคะ อ่าซึ่งก็จะต้องใช้เป็น possessive adjective adjective แสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองเนาะ เพราะว่าเขาจะวางไว้ข้างหน้าคำนามนะคะ ซึ่งก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักค่ะ possessive adjective นะคะ possessive adjective เนี่ยก็คือ adjective ที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองนะคะ ก็เขาก็จะตามมาด้วยคำนามเสมอเลยนะคะ อย่างเช่น their cats my cats แมวของฉัน แมวของพวกเขาอย่างนี้เป็นต้นเนาะ ก็จะต้อง follow มาด้วยคำนามนะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะที่ชอบออกมาให้สับสนกันนะคะ ก็คือ possessive pronoun นะคะ ติมจะย่อ P R O N ด้วย pronoun แล้วกันเนาะ ก็ possessive pronoun เนี่ยก็เป็นสรรพนามที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยจะไม่มีอะไรตามมาแล้วนะคะ เขาจะอยู่โดดๆเลย ยกตัวอย่างเช่น theirs my his hers นะคะ ก็จะมี s ด้วยเนาะ เรามาลองเทียบกันนะคะ อย่างเช่น these are their cats พวกนี้เนี่ยเป็นแมวของพวกเขานะคะ ก็จะเห็นว่าข้อนี้เนี่ยมันมีคำนามตามมาข้างหลังนะคะ แสดงว่า their เป็น possessive adjective เนาะ กับ these cats are theirs พวกนี้เนี่ยแมวพวกนี้เนี่ยเป็นของพวกเขานะคะ ก็จะเห็นว่า theirs เฉยๆเลยนะคะ แสดงความเป็นเจ้าของอย่างนี้นะคะ ก็แสดงว่าไม่มีอะไรตามมาแล้ว แสดงว่าเป็น possessive pronoun นั่นเองนะคะ เราก็เลือกใช้ให้ถูกเนาะว่ามันมีคำนามตามมาหรือเปล่านะคะ ถ้ามันใช้แสดงความเป็นเจ้าของเนี่ยมันมีคำนามตามมาไหมนะ ถ้ามีก็ใช้เป็น possessive adjective ถ้าไม่มีก็ใช้เป็น possessive pronoun เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเขามีคำว่า department ตามมาใช่ไหมคะ ชัดเจนขนาดนี้นะคะ ก็ตอบเป็น their departments นั่นเองนะคะ ส่วนข้ออื่นๆนะคะอ่า theirs ข้อ A เนี่ยก็เป็น possessive pronoun เนาะก็ใช้ไม่ได้นะคะ แล้วก็ them ค่ะ อันนี้ก็เป็น object pronoun นะคะ สรรพนามที่ใช้ทำหน้าที่เป็นกรรมเนาะ แล้วก็ they ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น subject pronoun นะคะ สรรพนามที่ใช้เป็นประธานนั่นเองค่ะ ข้อที่ สี่ ค่ะ The M H S wireless speaker not only works with smartphones dot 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 is waterproof as well. Waterproof นะคะ ก็เป็น adjective ก็คือซึ่งกันน้ำนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าลำโพงไร้สาย เอ็ม เอช เอส เนี่ยไม่เพียงแต่ใช้กับสมาร์ทโฟนได้นะคะ แต่ยังกันน้ำได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้keyword สำคัญเลยก็คือคำว่า not only นะคะ เพราะฉะนั้น not only เนี่ยก็ต้องมาคู่กับ but but also นั่นเองเนาะ Not only นะคะก็มาคู่กับ but หรือว่า but also นั่นเองนะคะ ก็มาคู่กันเสมอเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้เมื่อเรากวาดตาดูที่ choice นะคะ not only ก็ but ได้เลยนะคะ เรามาอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับ not only but also นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราเรียกเขาว่าเป็น correlative conjunction นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น conjunction ที่เขาจะมาเป็นคู่นะคะ ต้องมาคู่กันนะ เราจะใช้เชื่อมสิ่งที่เท่ากันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น not only กับ but also นะคะ ใน สอง ช่องว่างนี้เนี่ย มันจะต้องเป็นสิ่งที่เท่ากันนะคะ มาเติมลงไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าช่องแรกเนี่ยเป็น word นะคะ ช่องข้างหลังก็ต้องเป็น word ด้วย ถ้าข้างหน้าเป็น phrase เป็นกลุ่มคำนะคะ ช่องข้างหลังก็ต้องเป็น phrase ด้วย และถ้าข้างหน้าเนี่ยเป็นประโยคนะคะ เป็น clause ข้างหลังก็ต้องเป็น clause ด้วยนะคะ ก็จะต้องเท่ากันนะคะ ทางข้างหน้าและข้างหลังนั่นเองค่ะ นอกจาก not only but also แล้วนะคะ ไม่เพียงแต่แต่ยังนะคะ ก็ยังมีคำอื่นๆอีกที่เป็น correlative conjunction นะคะ ไม่ว่าจะเป็น both and นะคะ ทั้งและคำว่า either or ไม่จุดๆๆก็จุดๆ neither nor นะคะ ไม่ทั้งคู่นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ correlative conjunction เนี่ยก็จะเชื่อมสิ่งที่เท่ากันเนาะ อย่างเช่นบอกว่า neither the manager nor the staff was available ทั้งผู้จัดการเนี่ย ทั้งพนักงานเนี่ยไม่มีใครว่างเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นการเชื่อมระหว่าง manager กับ staff นะคะ อ่า neither nor ก็ใช้เชื่อมระหว่างคำนามและคำนามนั่นเองค่ะ ก็จะเท่ากันนะคะ เรามาดูใน choice กันบ้างนะคะ ว่าข้ออื่นๆเนี่ยมันเป็นคำเชื่อมแบบไหนประเภทไหนกันบ้างค่ะ ข้อสองค่ะคำว่า and นะคะ ตัวนี้ก็เป็น coordinating conjunction นะคะ ก็ที่เราจะรู้จักกันในชื่อ fanboy นั่นเองนะคะ fanboys ก็มี s ด้วยนะคะ fanboys ก็ย่อมาจาก for and nor but or yet so นะคะ for and nor but or yet so นะคะ ก็จะใช้เชื่อมสิ่งที่เท่ากันนั่นเองค่ะ ตัวที่ สาม นะคะ however นะคะ ตัวนี้ก็เป็น conjunctive adverb นะคะ ก็คือเป็น adverb ที่ใช้เชื่อมนั่นเองนะคะ วิธีการใช้เนี่ยก็จะมี subject verb นะคะ full stop เนาะประโยคมาก่อน แล้วก็ however comma จากนั้นก็ตามมาด้วยประโยค subject verb นั่นเองค่ะ อันนี้ก็ใช้เชื่อมความขัดแย้งนะคะ อย่างไรก็ตาม และข้อที่ สี่ นะคะ besides นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นได้ทั้ง preposition นะคะ แล้วก็เป็นได้ทั้ง adverb เลยนะคะ ถ้าเป็น prepo นะคะ เขาก็จะตามมาด้วยคำนามเนาะ แปลว่านอกจากนะคะ ยกตัวอย่างเช่น What did you buy besides milk? นอกจากนมแล้วเนี่ยซื้ออะไรมาอีกบ้าง และถ้าเป็น adverb ก็จะใช้ในความหมายนอกจากนี้ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะใช้ในโครงสร้าง subject verb full stop นะคะ แล้วก็ besides comma ตามด้วยประโยคนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ I don't want to go to the party. Besides, I'm too tired. ฉันไม่อยากไปงานปาร์ตี้เลยเนาะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังเหนื่อยมากๆอีกด้วยนะคะ ก็จะเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็น subject verb นะคะ ประโยคมาก่อนเนาะ แล้วก็หลัง besides ที่เป็น adverb เนี่ยก็จะตามมาด้วยประโยคเช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่ ห้า ค่ะ The lease with the Parwikit Group dot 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 if modifications to the existing offices are made. Lease นะคะก็คือสัญญาเช่านะคะ การเช่านะคะ แล้วก็ modifications นะคะก็คือการปรับปรุงการแก้ไขนั่นเองเนาะ สัญญาเช่ากับภาวิกิกรุ๊ปนะคะ จะได้รับการต่อสัญญาเนาะ ถ้าหากมีการปรับปรุงสำนักงานที่มีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะเห็นได้ว่ามันเป็นเรื่อง if clause นะคะอ่าซึ่ง if clause ในข้อนี้นะ ก็จะเห็นว่ามัน if มันตามมาด้วย present simple ใช่ไหมคะ If clause แบบนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า if clause type ที่หนึ่งนะคะ แบบที่หนึ่งเนาะก็ใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นไปได้ในอนาคตนะคะ ซึ่งก็จะมีโครงสร้างนะคะก็คือ if บวก subject บวก present sim นะคะ และก็จะตามมาด้วย will infinitive นะคะ กรณีที่ประธานทำเองเนาะ และก็จะตามมาด้วย will be verb สาม กรณีที่ประธานเนี่ยถูกกระทำนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เขาบอกว่า if you park here, your car will be stolen. ถ้าคุณจอดที่นี่นะ if บวก present simple นะคะ ประโยคข้างหลัง comma เนี่ย your car will be stolen นะคะ ก็ประธานของเราคือรถเนาะ ซึ่งรถเนี่ยก็จะถูกขโมยนั่นเองค่ะ ก็จะเห็นว่ารถมันขโมยตัวเองไม่ได้เนาะ แต่ว่ามันต้องถูกทำโดยโจรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เป็นโครงสร้าง will be บวก verb สาม นั่นเองค่ะ เมื่อเราเอามาปรับกับข้อนี้นะคะ apply กับข้อนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าใน main clause นะคะ ประธานของเราคือ the lease นะคะ หรือว่าสัญญาเช่าเนาะ ซึ่งสัญญาเช่าเนี่ยมันต่อเองไม่ได้ แต่มันต้องถูกต่อโดยคนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเลือกเป็น will be verb สาม นั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็ตอบเป็นข้อ B ได้เลยค่ะ will be continued นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาแยกส่วนขยายส่วนหลักของประโยคนิดนึงนะคะ ก็จะเห็นว่า list นะคะเป็นคำนามหลักใช่ไหมคะ ส่วน with the Parwiki Group เนี่ยก็เป็น prep phrase นะคะ หรือที่เราเรียกว่า prepositional phrase นะคะ บุพบทวลีนั่นเอง ซึ่งมันจะเป็นส่วนขยายเนาะ เวลาเจอ prep phrase เนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยใส่วงเล็บปิดไว้ก่อนเลยนะคะ จะได้รู้ว่ามันเป็นแค่part ขยาย เป็นส่วนขยายเนาะ ไม่ได้เป็นส่วนหลักนะคะ ก็มาขยายว่าสัญญาเช่าอะไรใช่ไหมคะ สัญญาเช่ากับภาวิกิกรุ๊ปนั่นเองค่ะ เรามาแตกศัพท์ในโจทย์ข้อนี้กันนิดนึงนะคะ จากในโจทย์เนี่ยมีคำว่า modification ใช่ไหมคะ การปรับปรุงการแก้ไขนะคะ ถ้าเป็น verb เนี่ยก็จะได้คำว่า modify นั่นเองค่ะ ก็จะหมายถึงปรับปรุงแก้ไขนะคะ ข้อที่ หก ค่ะ The printed for the upcoming musical are kept in the theater director's office. Musical นะคะก็หมายถึงละครเพลงนั่นเองเนาะ ตัวนี้เป็นคำนามนะคะ ก็โฆษณาสิ่งพิมพ์สำหรับละครเพลงที่จะมาแสดงเร็วๆนี้เนี่ย มันก็ถูกเก็บอยู่ในออฟฟิศของผอ.โรงละครนะคะ เมื่อเรามาวิเคราะห์ส่วนหลักของประโยคนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าประธานของเราเนาะก็คือ the printed จุดๆๆนะคะ for the upcoming musical อ่ะ for the upcoming musical เนี่ยก็เป็นแค่ prep phrase เนาะหรือว่าบุพบทวลีนั่นเองนะคะ เป็นแค่ส่วนขยายเนาะเราก็ใส่วงเล็บสามเหลี่ยมปิดไว้เลยนะคะ ส่วน are kept อ่ะอันนี้ก็เป็น verb หลักของประโยคใช่ไหมคะ ซึ่ง are นะคะก็เป็นพหูพจน์เนาะ แล้วก็จะเห็นว่าเป็นรูป is am are บวก verb สามเนี่ยแสดงว่าเป็นรูป passive ด้วยนะคะ คือถูกเก็บนะคะ แสดงว่าโฆษณาที่เป็นแบบสื่อพิมพ์ต่างๆเนี่ยมันถูกเก็บเนาะอยู่ในออฟฟิศของ Theater Director นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเราต้องการคำนามพหูพจน์แน่นอนใช่ไหมคะ มาเติมในช่องว่างตรงนี้เนาะ เพราะว่าใช้คู่กับคำว่า are kept นะคะ เมื่อเรากวาดตาดูที่ choice นะคะ ก็จะเห็นว่าข้อนี้เนี่ยเป็นการวัดเรื่องของ part of speech เลยนะคะ ประเภทคำที่จะเอามาใช้นั่นเองค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ advertisements นะคะ อันนี้ก็คือโฆษณาหรือว่าการโฆษณาเนาะ เติม s ด้วยนะคะ ก็เป็นรูปพหูพจน์นะคะ ข้อที่ สอง ค่ะ advertises อันนี้ก็เป็น verb นะคะ แปลว่าโฆษณานั่นเองนะคะ อันนี้เติม s ด้วยแสดงว่าเป็น verb เอกพจน์เนาะ และ advertised ed นะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็น verb สอง หรือ verb สาม ก็ได้ และ advertise นะคะ อันนี้ก็เป็น verb พหูพจน์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้เราต้องการคำนามมาทำหน้าที่เป็นประธานนะคะ เราก็ควรจะตอบเป็นข้อ A นะคะ The printed advertisements are kept in the director's office นั่นเองค่ะสำหรับคำว่า advertise นะคะ ก็จะเป็นคำที่มักใช้คู่กับอย่างเช่น advertise a product Advertise online, advertise widely โฆษณาให้อยู่ในวงแบบโฆษณาอย่างกว้างขวางให้เป็นที่รู้จักเยอะๆเนาะ ข้อที่ เจ็ด ค่ะ The sales associates often dot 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 potential client accounts at the weekly meeting. Sales associates นะคะ ก็พนักงานขายนะคะ หรือว่าตำแหน่ง เอ เอส เอ นั่นเองนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นพหูพจน์นะคะ เป็นหลายคนเนาะ เป็นประธานพหูพจน์นะคะ แล้วก็ potential ค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็น adjective ก็คือที่มีศักยภาพใช่ไหมคะ หรือว่าที่เป็นไปได้นะคะ ติมจะย่อด้วยปปดละกันนะคะ เป็นไปได้ client accounts นะคะ ก็คือบัญชีลูกค้านั่นเองเนาะ potential client accounts ก็คือเหมือนบัญชีลูกค้าเป้าหมายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าพนักงานขายเนี่ยก็มักจะมาอภิปรายหารือกันเนาะ เกี่ยวกับบัญชีลูกค้าเป้าหมายใช่ไหมคะ ที่การประชุมประจำสัปดาห์ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ เมื่อเราวิเคราะห์ส่วนหลักของประโยคเนาะ ก็จะเห็นว่าเรามีประธานแล้วนะคะ ซึ่งเป็นประธานพหูพจน์เนาะ ตอนนี้เราขาด verb ส่วนหลักของประโยคที่ขาดหายไปก็คือ verb เนาะ ซึ่ง verb ตัวนี้ก็ต้องเป็นรูปพหูพจน์ด้วย เพราะประธานของเราเป็นหลายคนนะคะ เมื่อเรามากวาดตาดูที่ choice ก็จะเห็นว่ามันเป็นการวัดเรื่องของประเภทคำอีกแล้วนะคะ part of speech ว่าเราจะใช้ประเภทคำอะไรดีนะคะ ข้อนี้เราต้องการ verb พหูพจน์ค่ะ เรามาดูใน choice กันเลย discusses ตัวนี้ก็เป็น verb นะคะ แล้วก็ลงท้ายด้วย es ด้วยแสดงว่าเป็น verb เอกพจน์เนาะ ก็จะหมายถึงอภิปรายหารือนะคะ discuss ตัวนี้ก็เป็น verb พหูพจน์นะคะ discussion ลงท้ายด้วย tion นะคะ ก็เป็น noun suffix นั่นเองเนาะ ก็เป็นคำนามนะคะ ก็คือการอภิปราย การหารือ และ discussing นะคะ ตัวนี้ก็เป็นรูป ing ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะจะใช้เป็น verb หลักของประโยค เป็น main verb ของประโยค แล้วก็เป็นรูปพหูพจน์ด้วยนะคะ เราก็ควรจะใช้เป็น discuss นั่นเองค่ะ The sales associates often discuss potential clients accounts at the weekly meeting นั่นเองค่ะสำหรับคำว่า discuss นะคะ มาดู collocation นิดนึงนะคะ ก็เราก็จะใช้กับคำพวกนี้นะคะ มักใช้คู่กับคำพวกนี้นะคะ อย่างเช่น discuss a problem หารืออภิปรายเรื่องปัญหาใช่ไหมคะ discuss issues หารือประเด็นต่างๆนะคะ discuss openly อันนี้ก็คือหารืออย่างเปิดเผยเลยนะคะ แล้วก็ discuss strategies มาหารือกันเรื่องกลยุทธ์นั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการติว TOEIC ในวันนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะนำความรู้และเทคนิคเนี่ยไปอัพคะแนน เก้าร้อย บวกๆนะคะ และถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ไว้นะคะ แล้วก็จะมีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้มาเสิร์ฟอีกแน่นอนค่ะ และสำหรับใครที่อยากให้ติมทำคอนเทนต์แบบไหนเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะตามไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะสำหรับวันนี้ติมต้องไปก่อนแล้ว และเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย